สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งนะดอกบัวปริณลดานะคะสวยๆเลยนะคะนี่นะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ขนาดความยาว65เซนติเมตรค่ะจำนวน4เส้น และริบบิ้นเบอร์2ค่ะขนาดความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาว65เซนติเมตรนะเราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณ3เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่1นะจับมานะคะเส้นที่2สวมมาในเส้นที่1เส้นที่3สวมมาในเส้นที่2เส้นที่4ค่ะสอดมาในรูที่1นะคะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่3ขึ้นมานี่นะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่1ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่2พับเฉียงลงมา เส้นที่3ค่ะพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่4พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปค่ะ นี่นะคะเราจะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่1ค่ะจับขึ้นมาเส้นที่2ทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ทับเส้นที่3ค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะ4เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ค่ะต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่3ไป นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่นะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะคะ นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับ1 2 3นะพาดข้าม3เส้นไปนะคะ นี่นะจับพาดข้าม3เส้นไปค่ะ พาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนะคะ จับพาดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่1เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะแบบนี้ จับสอดลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ พับกลับไปด้านนี้นะ สอดหน้าเส้นตัวเองค่ะลอด2เส้นนะคะนะ แบบนี้ค่ะดึงมา แบบนี้ นะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะสอดลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะ2สีสีละ8เส้นนะคะ จับมานะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีม่วงไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะ แล้วก็สอดลอด3เส้นไปแบบนี้1 2 3นะคะ สอดไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเราก็จะทำเส้นสีขาวก่อน นะคะจับมาแบบนี้ จับโค้งมาด้านนี้นะคะนี่นะเส้นเราอยู่ตรงนี้เราจะมาสอดรูนี้โค้งมาแบบนี้ค่ะ โค้งมาแบบนี้นะเราก็จะมาสอดด้านหน้านะคะ นี่ค่ะเราลงกลีบนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้นี่ค่ะ จับโค้งมาแบบนี้ค่ะ นี่นะบนเส้นนี้นะคะสอดรูนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะ ต่อมาเราก็ทำเส้นสีม่วงนะคะ จับริบบิ้นมาค่ะนี่ค่ะสอดเข้าไปในกลีบด้านในนะคะนี่นะ เราจะไม่สอดนี่เส้นของเราอยู่ตรงนี้นะเราจะไม่สอดเส้นนี้เราจะไปสอดเส้นด้านในเลยนี่นะคะ สอดคล้องเข้าไปในกลีบสีเหลืองด้านในนะคะนี่นะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้มาสอดตรงนี้ นะคะดึงมาแบบนี้ค่ะ นะจับบิดมาค่ะ สอดเข้าไปด้านในสีเหลืองนะคะในเส้นสีเหลืองด้านในนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับมาด้านนี้ จับทั้งสองเส้นนะคะพับขึ้นด้านบนค่ะ ปิดคว่ำแบบนี้นะคะปิดคว่ำลงมาแบบนี้นะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไป นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับสอดขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จับมาด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ค่ะ นะคะ ดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวปริณลดานะคะสวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ